ช่วงนี้รู้สึกอยากกินอะไรง่ายๆ แล้วก็ย่อยง่ายๆ ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะทุกคน วันนี้เราก็เลยว่าจะทำผัดผักบุ้งน้ำมันหอย ผัดผักโขมน้ำมันหอย แล้วก็จะทำไข่เจียวหอมหัวใหญ่ง่ายๆเลยค่ะ สไตล์เราเอาไปกินกับน้ำพริกเผาหมูสับค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันหมูลงไปเจียวให้ละลาย แล้วก็จะทุบพริกกับกระเทียมลงไปผัดให้หอมนะคะ แล้วก็จะเอาผักบุ้งที่เราเด็ดเอาแต่ยอดนะคะทุกคน เอาลงไปผัดตลบสัก สองสาม ทีก็พอค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดนึง แค่นั้นเลยค่ะ ง่ายๆ เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักบุ้งน้ำมันหอยของเรา เดี๋ยวเราจะมาทำผัดผักโขมน้ำมันหอยด้วยค่ะ ผัดผักบุ้งนี้เป็นของพ่อค้านะคะ ส่วนผัดผักโขมนี้เป็นของแม่ค้าค่ะ จริงๆกินกันได้ทั้งสองนั่นแหละค่ะ แต่อยากกินอะไรที่มันหลากหลายขึ้นเนาะ แม่ค้าก็เลยว่าจะทำผัดผักโขมไปกินด้วย มาเริ่มจากตั้งกระทะเหมือนเดิมละค่ะ วิธีทำเหมือนผัดผักบุ้งเลย ทุบพริกกับกระเทียมลงไปผัดให้หอม แล้วก็จะใส่ผักโขมค่ะ เด็ดเอาแต่ยอดเหมือนผัดผักบุ้งนั่นแหละค่ะ ก็เอาลงไปผัด สองสาม ตลบ แล้วก็จะมาปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำตาลนิดหน่อยเหมือนกันเลยค่ะ ง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะทุกคน ผัดผักโขมเขาก็จะให้รสชาติมันๆหอมๆค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วผัดผักโขมน้ำมันหอย ก็ตักผัดผักทั้งสองใส่กล่องเตรียมไว้ แล้วเราก็จะมาทำไข่เจียวหอมหัวใหญ่ด้วยค่ะ ตั้งกระทะเอาน้ำมันหมูลงไปเจียวให้ละลาย แล้วก็เอาไข่ที่เราตีเตรียมปรุงรสชาติด้วยซอสฝาเขียวอย่างเดียวเท่านั้นเลยค่ะ จะจะไม่ปรุงรสชาติอะไรเยอะมากมายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับน้ำพริกมันก็จะอร่อยเนาะทุกคน นี่ค่ะ ไข่เจียวหอมหัวใหญ่ของเราหอมๆ คือพากไปตอนนี้ก็หิวข้าวอีกแล้วค่ะทุกคน นี่เสร็จหมดแล้วกับข้าวของเราวันนี้ ก็จะเอาไปกินกับน้ำพริกเผาหมูสับเจ้านี้เลยค่ะ สั่งมาจากแอปส้ม ไม่ใส่ผงชูรส แล้วก็ใช้น้ำมันรำข้าวอร่อยมากค่ะ รอบนี้สั่งมาเป็นรอบที่สองแล้ว วันนี้เปิดร้านเสร็จมี gift shop มาลงสามลังค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าวันนี้มีอะไรมาลงบ้าง ตัวแรกที่วางไปเมื่อกี้เป็นที่คาดผมขนปุยค่ะ แล้วก็เป็นที่คาดผมมินิมอลค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นพัดค่ะ เอาใจหนูๆเปิดเทอมเนาะ เราก็จะสั่งพัดมาวางขายในร้านด้วย ส่วนตรงนี้เป็นเอ่อยางมัดผมกับกิฟต์เล็กๆอะค่ะ เป็น ทู in วัน อยู่ในถุงนึงเลย ส่วนตรงนี้เป็นกระเป๋าใส่เหรียญของหนูๆน้องๆ ตรงนี้เป็นยางมัดผมไข่มุกค่ะ เอาใจสาวๆวัยรุ่น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยางมัดผมกับกิฟต์มินิมอลเล็กๆ กิฟต์ตุ๊กตาค่ะ ตัวที่เราให้ดูเมื่อกี้ค่ะ นี่น่ารักน่ารัก ทู in วัน ค่ะ ในหนึ่งถุงเราก็จะได้สองแบบไปเลย ส่วนตรงนี้เป็นสร้อยไข่มุก เอา เอาใจผู้ใหญ่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เอาใจเด็กนักเรียนวัยรุ่นหน่อยเนาะ เป็นยางมัดผมมินิมอล ยางมัดผมสีพาสเทล ส่วนตรงนี้เป็นโบนักเรียนที่คาดผม แล้วก็ตรงนี้เป็นกิฟต์ดาวค่ะ ตัวนี้ขายดี ส่วนตรงนี้เป็น เอ่อ พวงกุญแจน่ารักน่ารัก ส่วนตรงนี้ก็เป็นตลับยางมัดผม คละสีขายดีมากเลยค่ะตัวนี้ มาต่อลังที่สอง ลังที่สองค่ะ เออใช่ แล้วก็จะเป็นยางมัดผมหัวการ์ตูนขนปุยใหญ่ๆแบบนี้ค่ะทุกคน ตัวนี้ขายดีมาก น่ารัก เด็กๆชอบ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นที่คาดผมขนปุยเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้สั่งมาบ่อยมากเพราะว่าขายดีค่ะ ใครเห็นแม่ค้าแกะหลังก็จะเห็นว่าตัวนี้แม่ค้าสั่งมาบ่อย ส่วนตัวนี้ก็เป็นโบนักเรียน มีสีน้ำเงิน สีดำ สี ขาวอ่าคละสีเลย ส่วนเมื่อกี้ก็เป็นพับค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ที่ห้อยนามบาท ส่วนตัวนี้ก็เป็นพวงกุญแจฟุ้งฟิ้งค่ะ เอาไว้ให้เด็กนักเรียนเขาติดกระเป๋าเนาะ ตัวนี้ก็ขายดีช่วงเปิดเทอมก็จะสั่งมาตุนไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นเน็ตติดผมค่ะสำหรับคนที่เอาไว้ทำงาน โอเคค่ะทุกคนสำหรับกล่อง gift shop ที่มาลงวันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยววันหน้าแม่ค้าจะมาแกะให้ดูใหม่นะคะ